同学们好สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาจีนวันนี้ เราชื่อหลินจะพาพวกเรานะคะ มาทบทวนคำศัพท์กันก่อนค่ะ และท้ายคลิปนะคะ เราชื่อมีเกมดีๆ มาให้พวกเราเล่นนะคะ แล้วก็จะพาพวกเราเล่น สามารถเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะ เรามาดูบทที่หกนะคะ第六课我有铅笔我有铅笔แปลว่าฉันมีดินสอค่ะอ่าในบทนี้เขาจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง เราไปดูคำศัพท์กันก่อนเลยค่ะ铅笔铅笔คำศัพท์คำแรก铅笔ก็แปลว่าดินสอนะคะ好โอเค ทีนี้นะคะคำศัพท์ที่วิ่งมาแบบนี้นะคะ ที่วิ่งมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการเขียนลำดับขีดนะคะ การลำดับขีดของภาษาจีนนะคะ好ส่วนตัวนี้นะคะเราชื่อทำไว้ให้พวกเราอ่านนะคะ เป็นคำอ่านนะคะ ถ้าพวกเราจำไม่ได้ก็สามารถกลับมาอ่านมาดูได้นะคะ好 OK，同学们跟老师再读一遍。铅笔。好，OK，那我们来看下一个哦。เราไปดูคำศัพท์ต่อไปกันเลยค่ะ好， OK ต่อมานะคะจะเป็นคำว่ายางลบ ยางลบภาษาจีนก็คือ橡皮橡皮。好，同学们跟老师说橡皮。好，OK，很好，很棒เก่งมากนะคะอ่ะส่วนตัวนี้นะคะข้างล่างก็ยังเป็นคำอ่านเหมือนเดิม เหล่าชื่อใส่มาให้ทุกคำเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นตัวนี้นะคะ ที่เป็นลำดับขีดนะคะ เด็กๆสามารถดูแล้วก็ลองฝึกเขียนตามเหล่าชื่อได้นะคะ好，同学们跟老师读一遍哦，橡皮。嗯，很好。OK，我们来看下一个哦。เราไปดูคำต่อไปกันเลยค่ะ好，这个是什么？这个是什么呢？这个是书，书，书แปลว่าหนังสือ好โอเคทีนี้คำนี้เราชื่อก็ใส่มาให้นะคะ เราชื่อก็ใส่คำว่าชูที่เป็นคำอ่านภาษาไทยมาให้พวกเราด้วย เผื่อพวกเราอาจจะจำไม่ได้ เราก็กลับมาอ่านได้ ส่วนข้างบนก็ยังเป็น ลำดับขีดภาษาจีนเหมือนเดิมนะคะ ให้พวกเราดูแล้วก็ฝึกเขียนตามได้นะคะ好， OK，同学们跟老师读一遍。书。嗯，好的， OK，那我们来看下一个เราไปดูคำต่อไปเลยนะคะ好，这个是什么呢？อันนี้คืออะไรคะ เหมือนหนังสือเลยแต่ไม่ใช่หนังสือ อันนี้คือสมุดใช่ไหมคะ好สมุดภาษาจีนเรียกว่า本子本子แปลว่าสมุดนะคะอ่าเราชื่อก็ใส่คำอ่านมาให้เหมือนเดิม แล้วก็มีลำดับขีดเหมือนเดิมนะคะ好 OK 同学们跟老师读本子。好 OK 很好。我们来看下一个哦。อ่ะ这个是什么呢อันนี้คืออะไรคะ เอาไว้ใส่หนังสือเวลาเราไปโรงเรียนอ่ะอันนี้คือกระเป๋านักเรียนใช่ไหมคะอ่ะกระเป๋านักเรียนภาษาจีนเรียกว่า书包书包好 โอเคอ่ะเราชื่อก็ใส่คำอ่านมาให้ ใส่ลำดับขีดมาให้เหมือนเดิมนะคะ好 โอเค เด็กๆอ่านตามเราชื่อค่ะ书包อืม很好很棒哦อ่าคำต่อไปเลยนะคะอ่ะอันนี้คืออะไรเอ่ยที่เราไว้ใส่ดินสอใช่ไหมคะ อันนี้คือกระเป๋าดินสอนะคะ好กระเป๋าดินสอภาษาจีนเรียกว่าปี่ใต้ ปี่ใต้คำนี้นะคะเราชื่อก็ใส่ตัวคำอ่านมาให้นะคะ ใส่ลำดับขีดมาให้นะคะ แล้วก็ให้พาพวกเราอ่านโอเค好那同学们跟老师读เด็กๆอ่านตาม老师ค่ะปี่ใต้好โอเคเก่งมากค่ะ好那今天的生词只有六个生词มีคำศัพท์ทั้งหมดหกคำอ่ะเด็กๆมาฝึกอ่านตามเราชื่ออีกหนึ่งรอบนะคะ铅笔橡皮书本子书包。
笔袋เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะสำหรับวันนี้เราชิไม่ได้พาพวกเรามาทบทวนคำศัพท์อย่างเดียวนะคะ เราชิบอกแล้วว่าท้ายคลิปนะคะ เราชิมี สิ่งดีๆมามอบให้เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราชิจะพาพวกเราเล่นเกมค่ะ เป็นเกมอะไรเราไปดูกันเลย อ่ะโอเคเด็กๆคะสำหรับใน ไลน์ นะคะ เราจะส่งเป็นลิงก์ให้พวกเราแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่ะเด็กๆจะคลิกที่ เอ่อลิงก์นะคะที่เราจะส่งให้หรือว่าจะคลิกที่รูปภาพของ อ่าด้านล่างลิงก์ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะของเด็กๆนะคะจะขึ้นมาหน้านี้นะคะ เราจะต้องใส่ชื่อนะคะ เราจะต้องใส่ชื่ออ่ะหนูชื่ออะไรนะคะอ่ะ ถ้าสมมุติว่าหนูไม่สามารถพิมพ์ชื่อตัวเองได้ไม่เป็นไรค่ะ หนูสามารถใส่ตัวเลขนะคะอ่ะทีนี้อาศัยตัวเลขนะคะ สมมุติว่าเราชื่อ อ่าเขียนชื่อไม่ได้อ่ะเราชื่อใส่เลขหนึ่งสองสาม อ่ะ โอเค แล้วเราก็กด start นะคะ start ตรงนี้ก็คือเริ่มนะคะ อ่า แล้วก็รอนะคะ รอแป๊บนึงนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะของเรานะคะจะขึ้นมาหน้านี้นะคะ เป็นเกมจับคู่นะคะอ่าเป็นของป หนึ่ง บทที่หกนะคะค่ะเรามาลองเล่นกันเลยค่ะอ่าหน้าตาของเกมนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ อ่าพอเรากด start ปุ๊บนะคะ อ่าอันนี้ก็จะสลับสลับสลับให้เรานะคะ สลับสลับให้เราเนาะอ่ะทีนี้สลับเสร็จแล้วค่ะ เรามาเปิดดูกันเลย อ่าเปิดจื้อ อ๋อภาพแรกเราชื่อก็จับถูกซะแล้วอ่ะมีคะแนนขึ้นตรงนี้นะคะ มีคะแนนขึ้นที่ฝั่งขวามือ โอ้อันนี้คือดินสอดินสอ โอ้ไม่ถูกนะคะโอ้ยเสียดายจังเลยอุ้ยมียางลบคู่กับอะไรดี ยังไม่ถูกอีกนะคะ โอ้ยมีเทียนปีโอ้ยเราจำได้ตรงนี้ อ้าวไม่ใช่ อ๋อเจอแล้วนะคะ ถูกแล้วสองข้อค่ะเด็กๆ โอ้ชูเปา เย่ชูเปาถูกต้อง มีอะไรนะปีใต้กระเป๋าดินสอ ค่ะโอ้ถูกอีกแล้วนะคะสี่ข้อแล้ว ชู อ่ะ โอ้ยังไม่ถูกอีก ชูโอเค ถูกแล้ว อ่ะอันสุดท้ายโอ้โหสุดยอดมากเลย อ่ะ อ่าอันนี้เราชื่อเล่นไปแค่ หนึ่งนาทีกับสิบแปดวินาทีนะคะอ่ะ คะแนนทั้งหมดหกคะแนนเลยได้คะแนนเต็มเลยนะคะได้ลำดับที่หนึ่งเลยด้วยนะคะอ่ะพอเด็กๆเล่นหลายๆคนนะคะก็เรามาดูอ่าสกอร์นะคะก็คือลำดับคะแนนนะคะเรามาดูว่าอุ้ยใครได้ที่หนึ่งที่สองเล่นเสร็จแล้วเป็นยังไงอย่าลืมกลับมาบอกเราชื่อด้วยนะคะอ่ะทีนี้เล่นแล้วเราชื่อคะหนูอยากเล่นอีกรอบอ่ะกด start again นะคะก็คือเล่นเล่นอีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้เล่นอีกรอบเนี่ย คำศัพท์นะคะก็จะสลับแต่ยังเป็นคำศัพท์ของบทที่หกอยู่เหมือนเดิมนะคะอ่ะเราก็กด start นะคะตรงนี้นะคะ คำศัพท์นะคะจะไม่อยู่ที่เดิมแน่นอนนะคะเขาจะสลับให้เราอ่ะก็กด start ไปนะคะ พอเรากด start คำศัพท์ก็จะหมุนเหมือนเดิมค่ะสลับสลับ อ่าลองดูซิอันนี้เป็นกระเป๋ายังอยู่เหมือนเดิมไหมโอ้ไม่ใช่แล้วค่ะ โอเค ก็ยังไม่ถูกเห็นไหมคะเราก็สามารถเล่นไปได้เรื่อยๆเด็กๆก็ลองฝึกเล่นนะคะจะได้เป็นการทบทวนคำศัพท์ไปในตัวนะคะ อ่าสำหรับวันนี้เราชีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะในคาบหน้านะคะคลิปวิดีโอหน้านะคะใจเจียนบ๊ายบายค่ะ